คุณพ่อนะครับไม่เคยกินมัทฉะนะครับ วันนี้เราจะมาทำมัทฉะให้คุณพ่อกิน แต่คือเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรและมันแปลว่าอะไรนะ เริ่มต้นนะครับ นี่ผงมัทฉะ แล้วก็เราจะมาใส่นมแอลมอนด์นมแอลมอนด์ใส่เข้าไป Alors ça c'est du lait d'amande นี่บอกไปก่อนนะว่าเป็นนมแอลมอนด์แต่จะไม่บอกว่าใส่อะไรเข้าไปต่อ นี่ครับผงมัทฉะเราคือตัวนี้ 5 กรัม โอเค ประมาณนี้ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญนะ ดูเขามาอีกทีนึง ต่อมาเป็นขั้นตอนที่พิธีการที่เราใช้นี้ชง <laughs> พอหวังดีอะกลัวหก ต้องใช้แค่ข้อมือ utilise que ton poignet พอได้ไหม <laughs> มาเราไปลงแก้วกันเลย มาถึงขั้นตอนการชิมแล้วครับผม
Un goût d'amande,
พ่อบอกกินแอลมอนด์
c'est pas terrible, hein.
โอ้แต่ว่าเขาบอกว่าเฉยๆงั้นๆเพราะเขาไม่เป็นรสที่เขาไม่คุ้นเคย Alors je vais te dire เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะครับว่ามันคืออะไร
Ah, d'accord.
Du thé vert du matcha matcha
Un petit peu d'amande et du thé vert, oui.
อืม
C'est meilleur.
พ่ออาจจะชินเรื่องกาแฟมากกว่าเพราะเขากินกาแฟมาตลอดชีวิตพอมาเจอชาเขียวเรารู้สึกว่ามันเฉยๆอะ
Ma boisson préférée, c'est l'eau.
<laughs> พ่อบอกว่าสิ่งที่เขาชอบที่สุดคือน้ำเปล่าโอเค